ตัวนี้จะเป็นเครื่องเชื่อม TIG 300A นะครับ สามารถใช้งานได้ 2 ระบบนะครับ ก็จะเป็นระบบ TIG แล้วก็ระบบ arc ก็คือเชื่อมธูปนะครับ ระบบ TIG ก็คือเชื่อมอาร์กอนนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 220 โวลต์นะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ก็จะมีระบบ2 ที 2 ทีกดติดปล่อยดับตามจังหวะมือนะครับ4 ทีคือ auto นะครับ กดปล่อยแล้วก็เดินไป จนกว่าเราจะหยุดแล้วก็กดปล่อยอีกทีนึงนะครับ TIG ก็คือเชื่อมอาร์กอนนะครับ arc ก็คือเชื่อมธูปนะครับ Current ก็คือปรับกระแสไฟนะครับ arc force ก็คือช่วยเพิ่มกำลังไฟในการเชื่อมนะครับ ก็จะ smooth มากขึ้นนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับ หัวเชื่อม TIG อยู่ที่ขั้วลบครับ แล้วก็แก๊สครับ แก๊สอาร์กอนนะครับ แล้วก็สายสวิตช์ครับ แล้วก็สายดินครับ แล้วก็แก๊สอาร์กอนเข้าข้างหลังครับ ต่อไป auto ครับ 4 ทีนะครับ 4 ที แล้วทั้งวัน <laughs> โอเคครับ